ยุคสมัยแห่งกรอบเดิมๆของศิลปะ นี่คือรายการที่จะพาคุณข้ามกำแพงแห่งศิลปะตามจารีตหอศิลป์มาสู่ศิลปะใหม่ที่ยึดโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ ART Community รายการศิลปะของชุมชน เพื่อความเป็นชุมชนค่ะ พบกันได้ที่นี่เวลานี้เป็นประจำกับมานีมีใจพิธีกรที่จะพาคุณไปพบกับความสร้างสรรค์ และ อาจารย์ถนอมชาภักดี กูรูทางด้านศิลปะค่ะ
ที่นี่คือเมืองราชบุรี ทว่าวันนี้เมืองแห่งโอ่งมังกรอันลือลั่นได้ปรับโฉมใหม่ด้วยโปรเจกต์ปกติศิลป์ โดยการให้ชาวบ้านที่ไม่มีพื้นฐานทางศิลปะ ร่วมกันแต่งแต้มให้ราชบุรีกลายเป็นเมืองศิลปะ
ซีเรียสไหมว่าแบบว่ากลัวไหมที่จะทำให้แบบงานนั้นมันแบบไม่มีคุณภาพอะไรเงี้ยค่ะ
คือจริงๆ พี่ไม่ได้มองเรื่องจริงๆ พี่พูดตลอดเวลาตั้งแต่งานปกติว่าเราไม่ได้ทำเป็น conceptual เราไม่ได้ทำอะไร เราทำงานศิลปะที่ follow ความพร้อม ความสามารถในการรับได้ หรือสิ่งที่ต้องการเห็นการสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
คือสิ่งที่พี่ทำเนี่ยงานปกติศิลป์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือพื้นฐานของความเข้าใจและการก้าวต่อไป
งานปกติศิลป์มีผลงานที่เป็นไปตามกรอบสังคมหรือไม่อย่างไร
ปกติคำว่าปกติศิลป์ของเขาเนี่ยมันก็คือชุมชนอยู่แล้ว จริงๆศิลปะมันอยู่กับชุมชนมาตลอด แต่พอวิธีคิดสมัยใหม่เข้ามาเนี่ยมันแยกชุมชนออกจากศิลปะ
ครับ
ไม่เคยจับกล้องเลยใช่ไหมคะ
ครับอาจารย์ติ้วจะให้กล้องไปไปถ่ายอะไรก็ได้แต่จะมาเปิดหอศิลปะ
ที่แบบจับพู่กันวาดรูป
เนี่ยในครั้งแรกเนี่ย
ตั้งแต่เด็กๆป้าไม่เคยจับ <laughs> อันนี้วาดตามแบบหรือเปล่าคะ
ไม่เคย ไม่คิดเอาเองต่างคนต่างคิด <chuckles>
โอ้ จริงเหรอ
เราก็จะมีสเปซเพิ่มมากขึ้น ซึ่งถ้าเป็นได้ตามเป้าเนี่ยก็คืออีก สิบ พื้นที่ นั่นหมายความว่าราชบุรีจะมี สิบสาม พื้นที่ทั่วเมืองราชบุรี ที่คนสามารถเข้ามาชมและมาแสดงงานได้
ติดตามชมรายการ ART Community รายการศิลปะชุมชน พูดคุยกับบุคคลในแวดวงศิลปะ ท่องเที่ยวและวิจารณ์งานศิลปะไปกับอาจารย์ถนอมชาภักดี ช่วงสาระน่ารู้ในมุมมองของศิลปะและชุมชน กับพิธีกรมานีมีใจผู้ที่จะพาคุณไปพบกับความสร้างสรรค์ของศิลปะและชุมชน Art Community